พุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน จะเป็นพุทธคุณที่เสริมเงินก้อนใหญ่ เงินหลักล้าน หลายคนก็อยากได้เงินก้อนใหญ่เงินหลักล้าน แต่บางทีของมงคลที่เราใช้ไม่หนุนเงินก้อนใหญ่ พุทธคุณของยันเศรษฐีก็เป็นอีกพุทธคุณหนึ่งค่ะที่รีวิวเยอะมากๆเลยนะคะ โอกาสช่องทางการเงินการงานคล่องตัวดีมากๆ หลายคนมีปัญหาเรื่องพื้นดวงมีปัญหาเรื่องปีชง บางคนบูชาของมงคลมาแล้วหลายที่เอ๊ะทำไมยังไม่เฮงไม่ปังพินมียันนำโชค จัดให้ในกระสังครบเลยนะคะ กระสังใบหนึ่งก็ใช้ได้หลายปีค่ะ บางทีวันเดือนปีหมุนเวียนเปลี่ยนไป 3 ปี 5 ปีมีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชง จะทำยังไงดีเอ่ย จัดยันนำโชคให้พร้อมเสริมการเงินโชคลาภณเมตตาครบจบในใบเดียวเลยค่ะ สัญลักษณ์โลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินหางซิปก็จะมีพุทธคุณให้ด้วยนะคะ เน้นการเงินโชคลาภณเมตตาซึ่งตัวเลขจะมีทั้งหมดด้านละ 9 ตัว ความหมายก็จะไม่เหมือนกันค่ะ เน้นเงินที่มาจากณเมตตาและโชคลาภสายคล้องถอดเก็บได้ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงค่ะ